ชอบวาดรูปและอยากเรียนเกี่ยวกับศิลปะ เรียนต่อที่ไหนดี วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์มีคำตอบครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์เป็นสถาบันที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เสริมสร้างปัญญา พัฒนาวิชาชีพ มุ่งเน้นการผลิต และพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะฝีมือตามมาตรฐานวิชาชีพ ตามความต้องการของตลาดแรงงาน วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้า ถนนแปดวา ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ เปิดสอนหลักสูตรประเภทวิชาศิลปกรรม ประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ทั้งหมด สาม สาขาวิชา แบ่งออกเป็นระดับปวช สาม สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิจิตรศิลป์ สาขาการออกแบบ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับปวส สอง สาขาวิชา ได้แก่ สาขาดิจิตอลกราฟิก สาขาวิจิตรศิลป์ สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ น้องๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประติมากรรมนูนและรอยตัว ภาพพิมพ์แกะไม้ จิตรกรรมทิวทัศน์ วาดเขียนหุ่นนิ่ง เทคโนโลยีเพื่องานศิลปะ เมื่อเรียนจบแล้ว สามารถไปประกอบอาชีพเป็นช่างศิลป์ ศิลปิน ช่างปั้น ช่างเขียนภาพ ช่างพิมพ์ ช่างสกรีน โดยทั้งนี้การเลือกอาชีพอาจถูกเปลี่ยนแปลงตามความถนัด และความชอบส่วนบุคคลได้ในอนาคต สาขาวิชาการออกแบบ น้องๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ การออกแบบโปสเตอร์ด้วยมือ การออกแบบทั้งภายในและภายนอก เรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพ เมื่อเรียนจบแล้วสามารถไปประกอบอาชีพเป็น นักออกแบบนิเทศศิลป์ นักออกแบบตกแต่งภายใน ช่างภาพ โดยทั้งนี้การเลือกอาชีพอาจถูกเปลี่ยนแปลงได้ตามความถนัด และความชอบส่วนบุคคลได้ในอนาคต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก ปูพื้นฐานการวาดรูปด้วยมือ จนไปสู่การใช้คอมพิวเตอร์ในการสร้างสรรค์ผลงาน ทั้งการออกแบบกราฟิก แผ่นพับ โปสเตอร์เชิญชวน นามบัตร การตัดต่อรูปภาพ ออกแบบสัญลักษณ์ วาดภาพประกอบ Motion Graphic แอนิเมชันสองมิติ เมื่อเรียนจบแล้ว สามารถไปประกอบอาชีพเป็น นักออกแบบงานกราฟิก นักออกแบบ Motion Graphic นักสร้างภาพเคลื่อนไหวสองมิติ การเลือกอาชีพอาจถูกเปลี่ยนแปลงได้ตามความถนัด และความชอบส่วนบุคคลได้ในอนาคต สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก เป็นหลักสูตรที่สูงขึ้นกว่าระดับปวช เรียนรู้ด้าน graphic art และการทำสื่อดิจิตอลมีเดีย เช่น การทำ graphic art การวาดรูปแบบ digital paint การถ่ายภาพ production การตัดต่อวิดีโอ เอฟเฟกต์แอนิเมชัน ทรี ดี เมื่อเรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็น นักคอมพิวเตอร์กราฟิก นักออกแบบแอนิเมชัน ทรี ดี นักตัดต่อวิดีทัศน์ คุณครูภายในแผนกประกอบด้วย นายธานีสังเอี่ยว ครูหัวหน้าแผนก โดยมีครูประจำแต่ละสาขาวิชา ดังนี้ สาขาวิชาวิจิตรศิลป์ ครูสุทธิโชคชูศรีทอง ครูพรพันธ์พวงภูล สาขาวิชาการออกแบบ ครูวชิรุตเรือนคำ ครูกฤษดาคงเกต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก และดิจิทัลกราฟิก ครูสุพจน์ใจน้อย ครูดารารัตน์นาพรมมา ครูทวัฒน์ม่วงวง ครูสุรชนัยสอนอิน และเมื่อน้องๆ ขึ้นระดับปวชสาม และปวสสอง จะมีการออกฝึกงานเพื่อศึกษาและเรียนรู้การทำงานในองค์กร เก็บเกี่ยวความรู้จากผู้มีประสบการณ์จริง นักเรียนที่ได้ศึกษาในประเภทวิชาศิลปกรรม สร้างผลงานและรางวัลมากมายในระดับภาคและระดับชาติ คุณครูล้วนมีประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญในสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง อุปกรณ์ในการเรียน วัสดุอุปกรณ์ในการเรียนที่อำนวยความสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอน และเรายังมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น ทัศนศึกษาดูงานศิลปะ เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้และประสบการณ์จากสถานที่ภายนอก ไหว้ครูช่างเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ครูอาจารย์และนักเรียน กิจกรรมรับน้องเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง ในแผนกศิลปกรรมให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น และกิจกรรมสร้างสรรค์อีกมากมาย ให้น้องๆได้ฝึกทักษะด้านอาชีพไปด้วยกันกับการเรียน น้องๆ สามารถติดตามข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู ที ที วี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และสามารถมาขอคำปรึกษาได้ที่แผนกศิลปกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สุดท้ายนี้ขอให้น้องๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในครอบครัวศิลปกรรมของเรา มีความสุข สนุกไปกับการเรียนและกิจกรรมในวิทยาลัยนะครับ แล้วมาพบกันที่สาขาวิชาศิลปกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ครับ